ครับก็ในเคสนี้นะครับเป็นตัวโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy A14 5G นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำการแกะเครื่องนะครับรวมทั้งทำการ test หน้าจอใหม่นะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวหน้าจอใหม่ให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ในการแกะซ่อมเบื้องต้นนะครับให้ทุกท่านนำในส่วนของตัวถาดซิมออกให้เรียบร้อยด้วยนะครับแล้วก็ระมัดระวังด้วยนะครับการแกะฝาหลังตัวนี้มันจะมีแพรสแกนนิ้วเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ก็การแกะฝาหลังนะครับฝาหลังจะมีลักษณะเป็นฝาหลังชั้นเดียวนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับ ค่อยๆแซะนะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของตัวพลาสติกช่วยแกะด้วยนะครับเนื่องจากว่าตัวฝาหลังตัวนี้นะครับมีลักษณะค่อนข้างแข็งนั่นเองนะครับ ครับก็เมื่อทุกท่านนะครับทำการแกะโดยรอบแล้วนะครับเราก็จะมาทำการค่อยๆง้างเปิดฝาหลังออกมานะครับก็อย่างที่แจ้งไปนะครับมันมีตัวแพรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับแพรตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่ในการสแกนนิ้วนะครับแล้วก็เป็นแพรปิดเปิดเครื่องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนนะครับทำสายแพรตัวนี้ขาดนะครับท่านก็จะไม่สามารถทำการเปิดเครื่องได้นั่นเองนะครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับ เมื่อเรานำฝาหลังออกมานะครับก็ทำการไขน็อตนะครับที่ยึดในส่วนของตัวครอบบอร์ดด้านบนนะครับแล้วเราก็มาทำการแกะนะครับในส่วนของตัวครอบบอร์ดด้านบนออกครับ ก็ตรวจเช็คให้ดีด้วยนะครับบางทีเราแกะงัดไม่ออกนะครับมันอาจจะมีน็อตหลงเหลืออยู่นะครับก็พยายามอย่าฝืนแกะนะครับตรวจเช็คนะครับในเรื่องของตัวน็อตต่างๆให้ดีนะครับแล้วก็ทำการแกะในส่วนของตัวครอบบอร์ดออกนะครับเมื่อทุกท่านนำครอบบอร์ดออกนะครับท่านก็จะเจอสายแพรอยู่นะครับทำการปลดในส่วนของตัวแพรให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาทำการแกะครอบบอร์ดด้านล่างออกด้วยนะครับเนื่องจากว่ามันจะมีสายแพรเส้นหนึ่งนะครับโยงไปหาในส่วนของตัวแพรชุดชาร์จด้านล่างนั่นเองนะครับ ก็ค่อยๆทำการแกะครอบบอร์ดชุดชาร์จด้านล่างออกนะครับแล้วก็ปลดสายแพรออกให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับในการเปลี่ยนจอรุ่นนี้นะครับก็แนะนำทุกท่านนะครับให้นำในส่วนของตัวบอร์ดชุดชาร์จด้านล่างออกด้วยนะครับเนื่องจากว่าเวลาเราสอดใส่สายแพรตัวด้านล่างตัวนี้นะครับมันจะไปติดในส่วนของตัวบอร์ดชุดชาร์จนะครับก็ทำการแกะออกด้วยนะครับ ครับก็สำหรับในขั้นตอนของการ test จอนะครับเราก็จะต้องใช้ในส่วนของตัวแพรชุดชาร์จด้านล่างตัวนี้นะครับมาประกอบกับการ test ด้วยนะครับเนื่องจากอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับแพรจอนะครับจะมีลักษณะโยงขึ้นมาหาบอร์ดด้านบนนะครับแล้วก็รวมกันนะครับก็จะเป็นแพรเส้นหนึ่งนะครับโยงไปหาบอร์ดชุดชาร์จด้านล่างนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูในการ test ในส่วนของตัวหน้าจอกันนะครับ ครับก็สำหรับในขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ test ในส่วนของตัวหน้าจอตัวใหม่กันนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการแกะในส่วนของตัวหน้าจอตัวเก่านะครับ เพราะว่าในเคสนี้นะครับเราก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าหน้าจอของลูกค้าหรือว่าตัวเครื่องของลูกค้าติดอยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับ ผมก็จะนำนะครับในส่วนของตัวบอร์ดชุดชาร์จด้านล่างนะครับ มาประกบในส่วนของตัวแพรด้านล่างก่อนนะครับ เพราะว่า หน้าจอตัวนี้นะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ มันมีแพรอยู่ 2 ส่วนนะครับ เวลาเรา test หน้าจอรุ่นนี้นะครับ ก็แนะนำทุกท่านนะครับ นอกจากเราจะทำการ test ในส่วนของการ touch screen การสัมผัสต่างๆ ของหน้าจอใหม่แล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับทำการ test ในส่วนของการเสียบสายชาร์จ หรือว่าแพชุดชาร์จด้านล่างประกอบไปด้วยนะครับ ก็ประกอบเข้าไปตามคลิปแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการหงายหน้าจอนะครับ แล้วก็พลิกแพขึ้นมาตามคลิปนะครับ ค่อยๆกดในส่วนของตัวแพจอด้านบนลงไปนะครับ ครับก็ในการ test หน้าจอในลักษณะแบบนี้ก็คือผมไม่รู้นะครับว่าตัวเครื่องของลูกค้าติดอยู่หรือเปล่านะครับ หรือว่าตัวบอร์ดทำงานได้ปกติอยู่หรือเปล่า หรือว่ามันเสียมาจากหน้าจอหรือเปล่านั่นเองนะครับ ก็ทดลองประกอบก่อนนะครับ เมื่อเรารู้ว่ามันเสียมาจากหน้าจอนะครับ แล้วเราค่อยไปทำการแกะในส่วนของตัวหน้าจอเก่าของลูกค้าออกนั่นเองนะครับ ก็ประกบแพจอเข้าไปนะครับ แล้วก็ประกบในส่วนของตัวแพแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ในลำดับต่อไปนะครับ เราก็มาทดลองเสียบในส่วนของตัวสายชาร์จกันดูนะครับ ครับก็จากในเคสนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการเสียบในส่วนของตัวสายชาร์จเข้าไปนะครับ ทุกท่านก็จะเห็นสัญลักษณ์การชาร์จโชว์ขึ้นมานะครับ ก็แสดงว่าตัวหน้าจอของลูกค้าตัวนี้ติดขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวแพชาร์จก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ สถานะการชาร์จก็โชว์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ในลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะไป test ทำการเปิดเครื่องนะครับ เพื่อทำการ touch screen นะครับ แล้วก็สัมผัสในส่วนของตัวหน้าจอใหม่ดูนะครับ ว่าตัวหน้าจอใหม่ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้เป็นปกติดีหรือเปล่านั่นเองนะครับ ครับก็ในขั้นตอนของการเปิดเครื่องนะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปในตอนต้นนะครับ แพตัวด้านข้างตัวนี้นะครับ มีความสำคัญนะครับ นอกจากว่าเป็นแพสแกนนิ้วแล้วนะครับ ก็ยังทำหน้าที่ในการปิดเปิดเครื่องด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังในขั้นตอนการแกะเครื่องด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าท่านทำสายแพตัวนี้ขาดเสียหายนะครับ ท่านจะไม่สามารถทำการเปิดเครื่องได้นะครับ ท่านจะต้องทำการสั่งอะไหล่หรือว่าสั่งในตัวสายแพเข้ามาใหม่นะครับ ถึงจะทำการเปิดเครื่องได้นั่นเองนะครับ ก็ประกบสายแพเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการกดเปิดเครื่องขึ้นมาครับ ก็จากในคลิปนะครับ ทุกท่านก็จะเห็นโลโก้ Samsung เปิดขึ้นมาตามคลิปในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอให้ตัวเครื่องเปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปทดลองนะครับทำการสัมผัสแล้วก็ทัชสกรีนในส่วนของตัวหน้าจอใหม่กันครับ ครับก็ในขั้นตอนการ test แบบนี้นะครับก็คืออย่างที่แจ้งไปนะครับเราไม่รู้ว่าตัวเครื่องลูกค้าทำงานได้เป็นปกติดีหรือเปล่านั่นเองนะครับถ้าเคสไหนนะครับที่มันมีลักษณะจอติดอยู่นะครับท่านต้องการเปลี่ยนในส่วนของตัวหน้าจอใหม่นะครับหรือว่าหน้าจอมันแตกมันเสียนะครับท่านก็ไม่ต้อง test แบบนี้ก็ได้นะครับก็คือให้ทุกท่านนะครับทำการแกะในส่วนของตัวหน้าจอตัวเก่าออกเลยนะครับแล้วก็วางในส่วนของตัวหน้าจอใหม่ลงไปแล้วก็ค่อยประกอบแล้วก็ทำการ test ทีหลังก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับก็สำหรับในเคสนี้นะครับหน้าจอของลูกค้าได้ติดขึ้นมาแล้วนะครับผมก็จะทดลองนะครับทำการ test สัมผัสในส่วนของตัวเมนูต่างๆนะครับปรับสีปรับแสงดูนะครับแล้วก็ทดลองกดในส่วนของตัวปุ่มนะครับตัวเลขนะครับตัวอักษรต่างๆดูนะครับ ก็จากการทดลอง test นะครับก็ปรากฏว่าตัวหน้าจอตัวนี้นะครับทำงานได้เป็นปกติดีนะครับก็แสดงว่าอาการเสียของลูกค้าตัวนี้นะครับก็มาจากหน้าจอเก่าของลูกค้าที่มันเสียนั่นเองนะครับเราก็มาทำการปลดในส่วนของตัวสายแพร่ต่างๆออกนะครับแล้วก็ในลำดับต่อไปนะครับเราจะไปทำการแกะในส่วนของตัวหน้าจอตัวเก่าออกกันนะครับ ครับก็แนะนำนิดนึงนะครับเผื่อท่านไหนที่มีปัญหานะครับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เป็นตัว Samsung Galaxy A14 5g นะครับไม่สามารถใช้ร่วมกับตัวหน้าจอ Samsung Galaxy A14 4G ได้นะครับถ้าท่านไหนที่มีปัญหาตรงรุ่นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมทำการแปะลิงก์ไว้ให้เลยนะครับท่านจะได้ทำการสั่งซื้อให้ตรงรุ่นนะครับเป็นตัวหน้าจอของโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy A14 5G นะครับ ถ้าท่านไหนมีปัญหานะครับต้องการเปลี่ยนหน้าจอใหม่นะครับท่านก็สามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ที่ผมทำการแปะไว้ให้ได้เลยนะครับ ครับก็เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปนะครับไปทำการแกะในส่วนของตัวหน้าจอเก่ากันเลยนะครับ ครับก็หลังจากที่เราได้เป่าด้วยลมร้อนนะครับเพื่อให้กาวที่อยู่บริเวณรอบๆมันคลายตัวนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะไปทำการค่อยๆแกะในส่วนของตัวหน้าจอตัวเก่าออกกันนะครับ ครับก็จากในคลิปนะครับทุกท่านก็จะเห็นมันมีร่องรอยสีขาวๆแบบนี้เกาะอยู่ตามหน้าจอนะครับแสดงว่าหน้าจอของลูกค้าในเคสนี้นะครับโดนลักษณะของพวกคราบน้ำต่างๆนะครับหรือว่าโดนในส่วนของตัวความชื้นมานะครับแล้วก็ทำให้ตัวหน้าจอของลูกค้าเสียหายนั่นเองนะครับ ครับก็เมื่อทุกท่านนะครับนำในส่วนของตัวหน้าจอตัวเก่าออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาไล่ทำความสะอาดนะครับก่อนที่เราจะทำการวางหน้าจอตัวใหม่ลงไปนะครับ ครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของทุกท่านนะครับผมขอตัดภาพมาถึงในขั้นตอนที่ผมได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ลำดับต่อไปนะครับเรามาทำการลงกาวหน้าจอใหม่กันเลยนะครับ ก็กาวที่ใช้อยู่นะครับก็เป็นตัว Number T 7000นะครับที่มีเนื้อกาวสีดำนะครับถ้าท่านไหนที่ไม่มีกาวนะครับหรือว่าต้องการสั่งซื้อนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวผมทำการแปะลิงก์ไว้ให้เลยนะครับขนาดที่ผมทำการแปะลิงก์ไว้ให้ก็คือเป็นขนาด 50 ml นะครับราคาก็อยู่ประมาณ 40 กว่าบาทอยู่ประมาณ 50 บาทนะครับรวมค่าส่งต่างๆก็อาจจะประมาณ 60 บาทนะครับถ้ายังไงก็ท่านสามารถกดทำการสั่งซื้อผ่านทาง Shopee ได้เลยนะครับหลอดหนึ่งก็สามารถที่จะใช้ได้หลายจอนะครับ ครับก็กาวตัวนี้นะครับเป็นกาวที่ใช้สำหรับการซ่อมแซมมือถือนะครับใช้สำหรับการติดหน้าจอมือถือนะครับ ติดในส่วนของตัวสายแพรต่างๆนะครับรวมทั้งสามารถที่จะทำการติดในส่วนของตัวฝาหลังมือถือได้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็มาดูลักษณะของการลงกาวกันนะครับเวลาเราลงกาวนะครับก็พยายามลงกาวให้มันทั่วถึงแล้วก็สม่ำเสมอนะครับในพื้นที่ลงกาวช่วงบนด้านนี้นะครับอยากให้ทุกท่านลงกาวนะครับ ก็ลากมาตามแบบนี้นะครับแล้วก็เหนือกล้องนะครับเราก็จะลงไปด้วยนะครับ แต่ว่าอย่าให้กาวมันไปปิดบังในส่วนของตัวช่องลำโพงสนทนานะครับการลากกาวให้ทั่วถึงในลักษณะแบบนี้นะครับก็เพื่อป้องกันนะครับในส่วนของตัวฝุ่นต่างๆนะครับมันอาจจะเข้าไปยังในส่วนของตัวกล้องหน้านะครับแล้วก็อาจจะทำให้ตัวกล้องหน้าของท่านไม่ชัดนั่นเองนะครับ ก็เมื่อท่านทิ้งกาวไว้สักครู่หนึ่งนะครับพวกพื้นที่ตรงกลางแบบนี้นะครับก็แนะนำให้เช็ดหรือว่าทำความสะอาดให้มันเรียบสม่ำเสมอด้วยนะครับเพราะว่าถ้าพื้นกลางตรงนี้นะครับมันไม่สม่ำเสมอนะครับหรือมีร่องรอยตะปุ่มตะป่ำนะครับเวลาท่านวางหน้าจอลงไปนะครับหน้าจอของท่านอาจจะเป็นจุดหรือว่าเป็นแสงสว่างสีขาวขึ้นมานั่นเองนะครับ ครับก็เมื่อทุกท่านทำการตรวจเช็คเรียบร้อยดีแล้วนะครับ เราก็มาค่อยๆประกอบในส่วนของตัวหน้าจอตัวใหม่กันนะครับ อย่าลืมนะครับแพรมันมีอยู่2ส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งโยงขึ้นไปหาบอร์ดด้านบนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับโยงไปหาในส่วนของตัวบอร์ดชุดชาร์จด้านล่างนั่นเองนะครับ ครับก็ค่อยๆขยับนะครับในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ พยายามตรวจเช็คทั้ง4มุมด้วยกันนะครับ ว่าตัวหน้าจอของเรานะครับได้แนบสนิทดีหรือเปล่านั่นเองนะครับ ครับก็เมื่อทุกท่านนะครับทำการตรวจเช็คหน้าจอเรียบร้อยดีแล้วนะครับ ว่าหน้าจอนะครับประกอบได้สนิทดีลงล็อกสนิทดีนะครับ เราก็มาทำการประกอบในส่วนของตัวสายแพรต่างๆ กลับคืนนะครับ ก็เป็นแพรจอด้านบนนะครับ แล้วก็เป็นแพรแบตเตอรี่นะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการประกบนะครับในส่วนของตัวครอบบอร์ดชุดชาร์จด้านบนไว้นะครับ เพื่อที่เราจะทำการรัดด้วยหนังยางนะครับ แล้วก็รอให้กาวมันแห้งก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาประกอบชิ้นส่วนที่เหลือกันต่อไปนั่นเองนะครับ ก็ถ้ายังไงก็ดูไปตามคลิปได้เลยนะครับ ครับก็จากในคลิปนะครับเราก็ทำการรัดด้วยหนังยางนะครับระยะเวลาผ่านไปก็ประมาณสัก30 นาทีได้แล้วนะครับผมก็จะทำการค่อยๆแกะในส่วนของตัวหนังยางต่างๆออกนะครับแล้วก็มาประกอบนะครับในชิ้นส่วนที่เหลือกันต่อไปนะครับ ครับก็ขั้นตอนสำคัญนะครับเวลาเราจะทำการเปลี่ยนหน้าจอใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือว่าในทุกๆรุ่นนะครับก็มักจะมีปัญหานะครับมีหลายๆท่านถามเข้ามานะครับว่าประกอบหน้าจอใหม่ลงไปแล้วนะครับทำไมเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ หัวใจสำคัญเลยนะครับของการเปลี่ยนหน้าจอก็คือท่านจะต้องทำการเทสหน้าจอก่อนทุกครั้งด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าท่านไม่ทำการเทสหน้าจอนะครับเวลาท่านประกอบหน้าจอไปแล้วนะครับหน้าจอมันเสียนะครับท่านจะไม่สามารถทำการส่งเคลมกับตัวแทนได้นั่นเองนะครับก็ทำการเทสหน้าจอให้ดีก่อนทุกครั้งนะครับแล้วค่อยทำการแกะฟิล์มนะครับแกะวอยประกันต่างๆนะครับแล้วก็ค่อยทำการประกอบหน้าจอจริงลงไปนั่นเองนะครับ ครับก็เมื่อทุกท่านนะครับทำการไขน็อตทุกตัวให้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาทำการประกบในส่วนของตัวสายแพรด้านข้างนะครับเป็นลำดับสุดท้ายนะครับแล้วก็ทำการประกอบนะครับในส่วนของตัวฝาหลังชั้นนอกสุดกลับเข้าไปครับ ครับก็แจ้งอีกนิดนึงนะครับตัวหน้าจอ Samsung Galaxy A14 5G นะครับไม่สามารถใช้ร่วมกันกับตัวหน้าจอ Samsung Galaxy A14 4G ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำการตรวจเช็ครุ่นให้ดีก่อนทำการสั่งซื้อหน้าจอด้วยนะครับ ก็สำหรับท่านไหนนะครับที่มีปัญหานะครับหน้าจอแตกหน้าจอเสียต้องการเปลี่ยนหน้าจอใหม่นะครับแล้วก็มันตรงรุ่นอยู่แล้วนะครับในเคสนี้เป็นตัวโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy A14 5G นะครับท่านก็สามารถกดสั่งซื้อนะครับผ่านตัวผลิตภัณฑ์นะครับหรือว่ากดตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับก็จะมีลิงก์หน้าจอขึ้นมานะครับท่านก็สามารถที่จะกดสั่งซื้อตรงรุ่นได้เลยนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณที่แวะเข้ามารับดูรับชมนะครับขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับขอบคุณ FC นะครับที่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันมานะครับก็ในเคสนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วนะครับก็การทัชสกรีนต่างๆปรับสีปรับแสงนะครับแล้วก็การสัมผัสหน้าจอต่างๆก็สามารถที่จะใช้งานได้เป็นปกติดีแล้วนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เป็นแนวทางนะครับการแกะเปลี่ยนหน้าจอ Samsung Galaxy A14 5G ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ